แล้วครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ ในที่สุดก็มาแล้วครับหลังจากรอคอยการกลับมา1 ปีนะครับ ถ้าถามผมว่า อัปเดตนี้เป็นไงแล้วก็ เท่าที่คน เห็นเลยครับว่ามันโดนด่าเยอะขนาดไหนเกี่ยวกับผลมังกรนะผมไม่ได้จะมารีวิวผลมังกรนะ นี้ผมจะมารีวิวปืนทั้งหมดที่ถูก remodel มานะครับ ที่แบบที่ผม enchant หรือไม่ตีบวกมานะครับ ผมไม่ได้ enchant นะอันนี้ผม enchant ไปแล้ว เรามาดูกันเลยนะครับ อันแรกเลย อันนี้เหมือนเดิมอยู่แล้วอ่ะอันนี้ โซกีตาร์นะ นี่ เหมือนเดิมเลย damage โอ้ย 3,700เลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่า damage มันจะเปลี่ยนไหมนะ 3,800เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ นี่จะใกล้ๆเลย อ้าว อ๋อ แม่ง airline ต้องรอใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวใกล้ๆเลยนะ โอ้ โอ้ 4,100เลย ไม่รู้มัน อัพ damage มาด้วยไหมนะ อ้าว in combat ว่าผมจะทำปืนนี้ กระบอกหนึ่ง ผมต้องไปนั่งฟาร์มให้600มาแป๊บนึง ไม่แป๊บนึงหรอกอีกนานอะ แต่ก็เป็นเวนอมโบ ไอ้เหี้ยอันนี้ อีกปกติก็ 2,300 QX เรือนใหม่สวยสวยขึ้นเยอะเลยแต่ละอัน 3,300 นะ ต่อไปก็ปืนอาร์เซนัม ปืนที่ใครก็น่าจะรู้จักกันอยู่ เลือกใช้งานก็ไม่ได้ด้วย รอ หนูไปรีวิวนี้ต่อนะเดี๋ยวขอไปฟาร์มมาให้ตันก่อน นี่เซน่าปรับใหม่ ปุ๊บ 3,000 แรงเหมือนเดิม 3,300 3,800 ไอ้พวกรอบๆข้างที่ไม่ทำ damage เลยเหรอวะ ก็ยังติดตัวเหมือนเดิมนะ นี่ เป็นปืนที่ผมชอบที่สุดเลยอาจจะอัปเดตที่มา ไม่ใช่ก็บอกแล้วแต่ผมชอบกระบอกนี้มากกว่าแต่ว่า เดี๋ยวรอมาตัดแบบ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดู นี่เป็นปืน ที่โคตรเท่อีกกระบอกหนึ่ง อาคีหลบได้นะ แซดไม่น่าหลบได้ จำได้ว่าแซดอันเก่ามันติดตามอยู่ไม่ใช่เหรอ โห โหเบามากนี่600 มาตรตีบวกแล้วใช่ไหม โห โห แซด 3,000 เลยนะต่อไปเป็น X 3,100 บวกลบ ฟิว ก็ ใช้ X ได้เลย คอมโบก็น่าจะคู่กับโซเคนแหละ มันไม่ดูดว่ะ ผมชอบที่ double flick shot flick lock มันน่าจะเป็น flick shot นะ ยิงตีมก็ยิงขึ้นสิ มา นี่เป็นปืนที่ชอบที่สุดเลยนะ ใกล้ๆปื้อ มันเป็น skill X เอาดี 2,895 เลยเหรอ ผมว่าแรงนะ เอ้ยมัน 2,180 2,195 ใช่ไหม 2,195 บวก 20% 195 ก็ 2,600 เบาจังวะ 2,600 แรงก็เชี่ยละเบามาก ตัดเคนไหม ไม่ตัด อันนี้ล่ะ อันนี้ตัด ลองเปิดแบบ แล้วถ้าระยะไกลอ่ะลองผมว่าตัดว่ะ เฮียตัดว่ะ เพราะว่าปืนมันตัดเคนเกือบทุกกระบอกอยู่แล้วล่ะ เปิดแล้วนะ ลองดู X ผมว่าตัดนั่นแหละตัดยิงด้วย ไอ้นี่ผมว่าไอ้นี่มัน skill Z มันตัดอยู่แล้ว เพราะว่าเอ้ย ก่อนที่จะ ไอ้นี่มันตามอยู่ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยมันเอาความสามารถ ออกไปได้ยังไง ความสามารถในการติดตาม เอ้าตามนี่ว่า ไม่ตามว่ะเอ้ยตามเท่กว่าเดิมด้วย เฮ้ยมันตาเคนด้วยเมื่อกี้ เอ้ยแม่งตาม ยังเหมือนเดิมอันนี้ผมเปิดเคนแล้วนะดู เปิดเคนแล้ว ยิงตรงนี้ อ๋อต้องประมาณแถวๆนี้ ไม่กลางไม่ห่างมากกลางอะไรละ แม่งตามอยู่แต่ว่า ตามน้อยลงอ๋อแม่งมี reload ตรงนี้ให้ดูด้วย ประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บ โอเค แสดงว่ามันยังตามอยู่ แล้วถ้าอันนี้ล่ะผมว่ายังก็เจาะ แม่งเจาะเคนได้ว่าปืน อ่ะ อ๋อมันต้องแบบยิงเฉียงๆ ให้ยิงพื้นเลยแม่งโดนพื้นแตกเลยต้องยิงแบบนี้ ว่ะ สตาร์คในบีด ปืนนี้โคตรเหมือน นี่เครื่องของผมนี่เคน B2 แต่ทำไมโซมันเสียงแปลกๆวะ อ๋อ ไม่ใช่ นี่คอมแบทอีก เอ้ย ไกลอยู่นะ เดี๋ยวจะมารีวิวอันนี้ในโหมดเต็มกันนะอันนี้แค่ให้ลองดูเฉยๆ ยังไงก็ตัด เพราะว่าอันเก่ามันตัดอยู่แล้ว พวกนี้ยังไงก็ตัด แล้วไม่ต้องดูแล้วล่ะ คาบูชาก 100% อยู่แล้ว อันนี้มันล็อกเป้าด้วย อาเซน่ามันกลับมายิงไกลได้เหมือนเดิมแล้ว ผมมารีวิวแค่นี้ แต่ดาบก็แค่ remodel เฉยๆนะ เฉพาะบางเล่ม โดยเฉพาะเล่มนี้ saber ของผม ก็สำหรับคลิปรีวิวปืนที่หลังจากเปลี่ยนโมเดลรูปลักษณ์ แล้วจะเปลี่ยน damage ด้วยไหมนั้น ผมไม่รู้ ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ